สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม อยู่ช่อง BigKorn TV นะครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านกุดบงนะครับผม มาขุดฟุตติ้งเสาเข็มนะครับ สิบสามหลุมนะครับผมขุดฟุตติ้งสิบสามหลุมนะครับ เสาเข็ม นี่เขาตอกไว้เพื่อไม่ให้ดินทรุดนะครับผม เราก็ต้อง มาขุด รอบๆเสาเข็มแบบนี้นะครับ เขาจะสร้างบ้านนะครับผมที่ตรงนี้ จะสร้างบ้าน หลุมขนาดใหญ่เลยนะครับผมไม่รู้ว่าความลึกความกว้างเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้ไม่ได้สอบถามคนงานนะครับผม <laughs> ต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้บอกว่าความลึกความกว้างเท่าไหร่ ลืมถามนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่อาหลงเช่นเคยนะครับ อยู่กับพี่อาหลงเช่นเคย วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้านะครับผมวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้า ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงสิบเอ็ดนาทีนะครับ อากาศ ช่วงเช้า วันอาทิตย์นะครับ มีลมพัดเย็นสบายนะครับผม ถึงจะมีแดดอยู่บ้างนะครับแต่อากาศยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับผม ไม่รู้ว่าที่วางดิน จะมีเพียงพอหรือเปล่านะครับ <laughs> เพราะว่าหลุมมันเป็นหลุมขนาดใหญ่เลยนะครับผม แล้วก็มี หลุมเยอะด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าที่วางดินจะพอหรือเปล่านะครับ มารอดูกัน จอดทำอะไรอีกแล้ว จะสอทำอะไรคุยโทรศัพท์อ่ะ เปิดเพลงอยู่นะครับ ทำงานไปด้วยฟังเพลงไปด้วย กำลังเปิดเพลงอยู่
มันเทลงมาแล้ว มันเทลงมาละ หลังเอียงกันเลยนะ
โอ้ย ลมพัดเย็นสบายจริงๆครับวันนี้ อากาศไม่ร้อนนะครับ น่าจะลึกเกินเมตรอยู่นะนี่ ประมาณเมตรอะไรเมตรครึ่งเหรอ หรือว่าสองเมตร <laughs> ลึกขนาดนี้ กี่เมตรกันแน่